3 อันดับเหรียญ10 บาทหายากราคาสูงสุดเนี่ยถึง 300,000 บาทนะครับ ก็รายละเอียดเหรียญ10 ทั้ง 3 เหรียญนี้จะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ต้องติดตามแล้วก็รับชมในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาประกาศรับซื้อนะครับรวมไปถึงการให้ข้อมูลความรู้นะครับเกี่ยวกับเหรียญ10ทั้ง3เหรียญนี้นะครับซึ่งทั้ง3เหรียญนี้เนี่ยมีมูลค่ารวมกันสูงกว่า 300,000 บาทอีกนะครับทั้ง3เหรียญทั้ง3อันดับนี้จะเป็นอย่างไรต้องมาติดตามแล้วก็มารับชมกันในคลิปนี้ครับสำหรับเหรียญ10 บาทที่หายากเป็นอันดับที่3นะครับนั่นก็คือ เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2541 ครับสำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2541 เนี่ยมีจำนวนการผลิตทั้งสิ้น 980,000 เหรียญนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยเหรียญกระสาบจำนวนการผลิตเนี่ยจะค่อนข้างเยอะนะครับจะหลักล้านเหรียญขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะครับแต่เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2541 เนี่ย มีจำนวนการผลิตเพียง 980,000 เหรียญนะครับจึงเป็นเหรียญ10หายากเป็นอันดับ3นะครับของเหรียญกระสาบไทยฉะนั้นเนี่ยดังนั้นเหรียญ10ปีพ.ศ. 2541 เนี่ยปัจจุบันมีราคาซื้อขายแล้วนะครับทางร้านเมตตามหามงคลรับซื้อสภาพ UNC ในราคาหลักร้อยนะครับแต่ถ้าสภาพผ่านการใช้งานทางร้านยังไม่รับนะครับทางร้านรับซื้อเฉพาะสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานเท่านั้นหากท่านใดมีเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2541 ส่งรูปมาขายได้ที่ทาง Facebook Fanpage ได้เลยนะครับปัจจุบัน ทางร้านรับซื้อเฉพาะสภาพ UNC ไม่ผ่านการใช้งานเท่านั้นนะครับ โอเคสำหรับอันดับที่2ของเหรียญ10หายากเนี่ยนั่นก็คือเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2531 ครับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2531 มีจำนวนการผลิตทั้งสิ้น 60,200 เหรียญเท่านั้นเองครับโอ้โหถือว่าเป็นเหรียญ10ที่หายากผลิตน้อยแล้วก็ ปัจจุบันพบเจอได้ค่อนข้างน้อยแล้วนะครับแต่ว่าก็เห็นยังพอมีคนพบเจออยู่นะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่สามารถพบเจอได้ในชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านกาแฟขึ้นรถลงเรืออะไรก็ตามต่างๆนานานะครับเป็นเหรียญ10 บาทหายากผลิตน้อยนะครับหากท่านใดมีนะครับปัจจุบันทางร้านรับซื้อนะครับในราคาสูงเนี่ยถึง700 บาทนะครับสำหรับสภาพสวยๆหากท่านใดมีนะครับส่งรูปมาประเมินราคาได้ที่ทาง Facebook Fanpage นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับกด ตรงข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกดคลิกเข้ามาเลยนะครับทางร้านบอกแล้วนะครับว่าร้านเราไม่มีไลน์นะครับไม่ได้เล่นไลน์นะครับหลายคนชอบมาเม้นเนี่ยแปลว่าไม่ได้ดูคลิปแน่นอนนะครับก็บอกไปแทบทุกคลิปเลยว่าไม่ได้มีไลน์ไม่ได้เล่นไลน์นะครับใช้แต่ Facebook นะครับส่งรูปมาขายที่ Facebook Fanpage เมตตามหามงคลเท่านั้นนะครับโอเคต่อไปครับเหรียญ10 บาทหายากอันดับ1นะครับได้แก่ เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2533 ครับโอ้โหเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2533 อันนี้เป็นเหรียญ10ที่ พูดกันตรงๆว่าหายากที่สุดจริงๆนะครับปัจจุบันพบเจอกันน้อยมากถึงมากที่สุดเพราะว่า มีจำนวนการผลิตเพียงแค่100เหรียญเท่านั้นเองนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่มีการผลิตเพียง100เหรียญถือว่าน้อยที่สุดในบรรดา เหรียญ10นะครับถือว่าเป็นตัวติดหายากอันดับ1ของเหรียญ10ประเทศไทยนะครับปัจจุบันนะครับเหรียญ10บาทปีพ.ศ. 2533 ถ้าสภาพสวยและไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยราคาสูงถึง 300,000 บาทแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็ใครมีผมพูดเลยโคตรรวยนะครับใครมีเนี่ยรวยเป็นเศรษฐีกันไปเลยนะครับเพราะว่าเหรียญ10บาทปีพ.ศ. 2533 เนี่ยปัจจุบันมีจำนวนการผลิตเพียง100เหรียญและไม่มีการผลิตซ้ำนะครับผลิตแค่100เหรียญเท่านั้นเองนะครับหากท่านใดมีก็ลองส่งรูปมาที่ทาง Facebook Fanpage ของเรานะครับลิงก์อยู่ทางด้านล่างแล้วนะครับ บอกอีกนิดนึงว่าไม่มีไลน์นะครับคนชอบถามว่ามีไหมไม่มีนะครับเล่นแต่ Facebook นะครับเพราะว่าไลน์ผมปัญหาเยอะมากนะครับก็ส่งรูปมาขายที่ทาง Facebook Fanpage เท่านั้นนะครับก็สำหรับใครที่มีเหรียญ10หายากทั้ง3เหรียญนี้นะครับไม่ว่าเหรียญ10ปี41เหรียญ10ปี31เหรียญ10ปี33ส่งรูปมาขายที่ทาง Facebook Fanpage ได้เลยนะครับร้านเรายินดีรับซื้อแน่นอนถ้าเหรียญท่านแท้ถ้าเหรียญท่านจริงถ้าเหรียญท่านไม่ปลอมซื้อแน่นอนนะครับแล้วก็อันนี้เตือนนิดนึงสำหรับคนที่เล่นเหรียญใหม่ๆนะครับเหรียญ10บาทปีพ.ศ. 2533 ปัจจุบันมีการปลอมแปลงเยอะมากครับอันนี้เตือนนิดนึงนะหากใครไม่มีความชำนาญเลยหรือไม่ชำนาญมากพอโปรดอย่าไปซื้อตามตลาดนัดมาเป็นอันขาดนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยตลาดนัดขายเหรียญ10ปี33เหรียญละ100เหรียญละพันคือเอาจริงๆไอ้พวกเนี้ยแม่งฉลาดไม่ฉลาดมากนะครับฉลาดกว่านักสะสมหน้าใหม่บางคนอีกเพราะว่าไอ้พวกนี้มันติดตามข่าวตลอดอะไรแพงมันไปหาวิธีปลอมไปหาวิธีทำเก๊ไปหาวิธีทำเหมือนนะครับโดยการเจียของหางเลข7ออกนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย ฝีมือของพวกนี้นี่ถือว่าเก่งขึ้นเยอะนะครับดังนั้นเพื่อนๆก็ระมัดระวังนิดนึงหากยังไม่ชำนาญโปรดอย่าซื้อตามตลาดนัดเด็ดขาดให้หาจากของที่เรามีของที่เราเจอก่อนเพราะว่ามีโอกาสที่จะเจอเก๊เจอปลอมค่อนข้างสูงนะครับมิจฉาชีพสมัยนี้เก่งโคตรๆโปรดระมัดระวังด้วยนะครับอันนี้ด้วยความหวังดีจากทางช่องของเรานะครับดังนั้นขอให้เพื่อนๆระมัดระวังตัวกันนิดนึงระมัดระวังตัวกันให้มากๆเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยโอ้โหของเก๊แม่งแบบเยอะมากๆนะครับและมิจฉาชีพมันก็เก่งขึ้นขัดเนียนขึ้นขูดเนียนขึ้นทุกวันนะครับดังนั้นโปรดระมัดระวังตัวนิดนึงหากใครยังไม่ชำนาญอย่าเพิ่งไปซื้อตามตลาดนัดเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามีเยอะมากผมเคยเห็นมาหลายตลาดแล้วโอ้โหเหรียญ10ปี33หลักร้อยขอโทษทีถ้าแท้นี่ก็เป็นแสนนะครับประมาณ300,000อ่ะแต่ว่าใครจะมาขายหลักร้อยนะครับไม่มีนอกจาก ของปลอมทั้งนั้นนะครับระมัดระวังด้วยนะครับเจียหางแบบเนียนโคตรๆเนียนแบบ หน้าคอกระโหลกจริงๆไอ้คนพวกนี้นะครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับหากท่านใดมีเหรียญ10ปี31 33 41นะครับเหรียญ4ปี41เฉพาะปี41นะครับปี41ซื้อเฉพาะ UNC ไม่ผ่านการใช้งานนะครับส่วนปีที่เหลือสภาพยังไงก็ได้นะครับก็ส่งรูปมาขายที่ทาง Facebook Fanpage เท่านั้นนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ก็หากท่านใดมีส่งมาขายทาง Facebook Fanpage เท่านั้นลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับก็คลิกเข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่าผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างแล้วนะครับตรงคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ก็คลิกเข้ามานะครับผมทิ้งลิงก์ Facebook Fanpage ไว้ให้แล้วคลิกเข้ามาได้เลยนะครับก็หากใครที่กำลังดูอยู่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพราะว่าการพบเหรียญหายากมีใหม่ทุกวันแน่นอนนะครับอย่าเผลอใช้เหรียญหลักแสนไปในราคาหลักสิบเพราะไม่งั้นคุณจะเสียดายมากๆสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ